สวัสดีครับคลิปนี้เราอยู่กับเกม World Hardest Game นะครับซึ่งก็ไปดูกันเลยครับ ก็เป็นเกมตะลุยป่านะคือที่ผมพยายามเล่นมาฮะอันนี้คือผมเล่นไว้นานแล้วนะครับ แต่อันนี้ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปเริ่มใหม่ตั้งแต่ด่านแรกเลยดีกว่าครับมาครับ เริ่มต้นด้วยด่านแรกของเรานะครับแล้วก็เราสามารถชิดขอบได้นะชิดขอบไปเป็นไรแต่ว่าโอ้โหอะไรวะเนี่ย ชิวครับชิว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 ไปได้โอเคปุ๊บไม่นะโอ้โห มันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกครับเนี่ยบอกแล้วชิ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 ว ไม่ใช่แบบนี้ ก็ไม่ยากเหมือนกันนะเพื่อนไปไง อ๋อมันต้องมีเทคนิคครับโอเค อ๋อเราอยากเข้าไปตรงกลางครับคุณผู้ชมดู นะเนี่ยแบบนี้ครับโอ้ โอ้สบายสบายนี่ไปตามครับหลบไปนั่งเราก็ได้แล้วครับโอเคผ่านไปอย่างง่ายดาย เราต้องก้าวไปเก็บสีใช่ไหมไปตรงกลางเลยฮะไปอุ้ยผมลายตา <laughs> ผมตาลายไม่ใช่ลายตาโอเคโอเค ไป ได้ครับได้ครับได้ครับหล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 บตรงกลางครับหลบนะครับหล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 บอุ้ยไม่ จะได้แล้ว ไม่นะอุ้ย ไปได้ครับนี่อย่างเงี้ยไปได้ยังได้อยู่ใจเย็นสินั่นแหละนั่นแหละไปฮะแล้วแค่หลบสีน้ำเงินถึงทำนวนนะครับโฟกัสตาครับด้ามเงินตรงนั้นเรียบร้อยครับ ไม่เห็นยากเลยอุ้ย <laughs> เราต้องอ๋อมันจะมีช่องว่างอยู่ตรงนี้ฮะ ไม่ใช่ละ มันจะมีช่องว่างอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ไปเก็บมาจากนั้นเราก็กลับเข้าที่ใช่ปะโดยการที่โอเคเราจังหวะครับ แบบนี้ เอ้ยโอ้โห โอเคเราจะไปจังหวะที่สีน้ำเงินมารู้สึกโอเคเห็นไหมล่ะ ก็ไม่ได้ยากนะโอเคฮะ เอาจากตรงนี้ เอาละ น่าเห็นไหมใจเย็นสิเพื่อนแบบนี้ครับแบบนี้แบบอุ้ย เอาละมันไม่มีที่ให้หลบครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า เราต้องกว้างขึ้นใช่ไหมไม่ใช่ ไม่ใช่โอ้ย เดี๋ยวนะมันมีที่ให้พักสีเขียวตรงนั้นครับ ชิดไว้ก่อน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 เบี่ยงไปชิดไว้ก่อนชิดไว้ก่อนประมาณ3รอบครับแบบนี้ครับ เบี่ยงไปชิดไว้ก่อนชิดไว้ก่อนชิดไว้ก่อนชิดไว้ชิดไว้จากนั้นก็นี่ไงได้แล้วครับ <laughs> เกือบไปน่ะโอ้โหอะไรเนี่ยอุ้ย ไปได้ไปได้ ไหนขอเอาเพื่อนมาเล่นด้วยอันนี้ show player อ้าวมีแค่คนเดียวเหรอมาครับ มาครับมาครับมาครับโอ้โหโอ้โห อ๋อมันมีจุดให้พักโอเคเราไม่ต้องเก็บลูกอะไรนะ โอ้ยไม่อุ้ยไม่โอเคเอาละมันมีสุขภาพนั่นแหละนั่นแหละไปพักโอ้โห ดูจังหวะนะครับตรงกลางเนี่ยจะเป็นจุดที่พักได้อีกทีนึงนะเอาไปเอ้ยโอ้โหผมเดินติดอ๋อมี checkpoint ตรงนี้ให้ครับ เยี่ยมไปเลยเอาละผมเดินสิแล้วผมก็สามารถเดินไปตรงกลางได้ ไม่น่า ตรงนี้อุ้ยไม่ใช่ เฮ้ยเราสามารถพักตรงดูจากลักษณะไปสิครับไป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 โอเค ตรงกลางพักได้ครับตรงนี้พักก่อน เราจะเข้าไป checkpoint นะครับ checkpoint เยี่ยมฮะ ทำได้ดีไปแล้วต่อตรงกลางตรงนี้พักได้ครับผมโอเค พักที่มุมตรงนี้นั่นแหละ จากนั้น เราสามารถพักที่มุมตรงนี้ได้เยี่ยมฮะ แล้วก็ พักที่ตรงกลางนะไปตรงกลางนี้ได้ครับเอาละจะเสร็จแล้วจะสำเร็จแล้วไปฮะพักตรงกลางตรงนี้ครับ นิดเดียว อ้าวโอเค พักตรงกลางตรงนี้ได้ครับจากนั้นเราโอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ตรงสีขาวได้ครับสีขาวนี้นั่นแหละ แล้วเราก็จะเข้าวงกลาง ตรงนี้ได้ เอ้ย พุ่งเลยนะพุ่งเลยนะ พุ่งไปเรียบร้อยครับ <laughs> เกือบไปแล้วสิ ว้าวอะไรกันเนี่ย อุ้ยชิวชิวชิวโอ้ยไม่ได้ชิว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 พักกลางครับชิวชิวพักกลางชิวชิว ฟึบโอเค checkpoint ครับตรงนี้ก็ มันไม่ใช่อย่างเงี้ย แล้วเราลัดตรงนี้ได้ปั๊บไปอย่างนี้โอเค จากนั้นเราจะขึ้นไปใช่ไหม เราขึ้นไปแล้วเราก็โผล่ตรงนี้ได้ครับ จากนั้นตามลงมาอุ้ยไม่น่าขึ้นไปเสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวเราจะ ลงมาฮะลงมาโอ้ยโอ้ยเดียวเดียวเดียวโอ้ย จากนั้นนะ ไงต่อไงต่อขึ้นไปแล้วพักตรงมุมนะครับ ไปกัน พักตรงมุมแบบนี้ฮะโอเคเราก็จะลงมาฮะลงมาแล้วก็พักตรงมุมได้ฮะ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยเอาขึ้นไปกันตรงนี้เอาเราไงต่อ โอ้สุดท้ายแล้วโอเค โอเคคุณสามารถเพิ่มความเร็วได้อย่างนี้ไหม ว้าวอะไรกันเนี่ยโอ้โหไม่นะคุณผู้ชม ยังไงต่อดี โอ้ย จากสถานการณ์ อุ้ย มันค่อนข้างเร็วแล้วเราก็เชิบเชิบ เชิบอุ้ย ไม่น่ารอดไปข้างล่างบนก่อนแล้วกัน อุ้ยอุ้ยทำไงนะเนี่ย โอ้ย เอาละอุ้ยไม่ โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอเคเราจะไปทางนี้ละเอาละไปลุย สับปึ๊บชึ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 บ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเนี่ยไม่มีอะไรต้องกังวล โอเค ไปค่อยๆขึ้นไปครับโอเค โอเค เห็นไหมเดี๋ยวเราจะกลับไปทางนู้นครับ เราจังหวะครับไปครับหลบครับหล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 บ หลบโอ้ยอุ้ยสมาธิสมาธิสมาธิ โอ้ยหลงแล้วเริ่มตาลายไม่น่ารอดไม่น่ารอด ไม่น่ารอด ชึบหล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 บไม่น่ารอดสุดท้ายโอ้มา checkpoint ตรงนี้ได้เยี่ยมครับโอ้มี checkpoint สบายนะครับทีนี้ ฟืบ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  yes โอ้ไม่นะอะไรอ่ะนี่ <laughs> ผมต้องไปเจออะไรอีกครับ เอาอย่างนี้ทุกคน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  ดูว่าเราจะไปได้ไหมมาเอาเริ่มครับ อ๋อ จบเลยแบบนี้ เอ้ยอ้าวกลับไปอยู่ตรง checkpoint ได้ครับ แล้วก็ออกทางนี้ได้สิเอ้ยชึบ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันจะได้มันจะได้มันจะได้เอ้ยมันจะได้มันจะได้ yes โอ้ มาต่อโอเคเพื่อนเราไปมานะโอ้อะไรเดี๋ยว อ๋อ ง่าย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  ง่ายครับง่ายง่ายง่าย เอ้แต่ถ้าเราอุ้ยอะไรนะ <laughs> ทำไม อึ๊บชึบ ยังไงนะ เขาขึ้นไปแล้วก็หลอกลงมาขึ้นไปแล้วก็หลอกลงมาโอเค Checkpoint โอเค ขึ้นไปแล้วก็หลอกลงมา นั่นไง นั่นไง <laughs> ขึ้นไปแล้วก็หลอกลงมานั่นไงครับนั่นไง อุ้ยไปแล้วเราจังหวะมาไป อุ้ย โดนได้ไงอุ้ย หัวร้อนได้ง่ายๆเลยนะครับ <laughs> เอาก็จริงๆหัวร้อนได้ง่ายเลย <laughs> มาฮะ <laughs> รอจังหวะไปรอจังหวะมา checkpoint ตรงนี้โอเคจากนั้นแล้วก็ ไปก็ ไปเอาวิอะไรวะเนี่ยจะวนอย่างนี้เลยเหรอ อ่ะมาครับมาแล้วก็ไป พอได้พอได้พอได้ มาแล้วก็ไปไปเอ้ยโอเค โอ้ยังยากอีกได้เหรอโอ้โหเพื่อนติดตรงนี้เพื่อนมาก่อนเราจะเพื่อนติดตรงนี้ครับโอ้โห ไปง่ายเองอุ้ยไม่มี checkpoint ด้วยคือต้องไปอุ้ย อุ้ยโอ้โหจะผ่านอยู่แล้วเชียวอะไรกันเนี่ย ด่านนี้ด่านสุดท้ายแล้วกันเนาะ <laughs> หรือเปล่าไม่แน่ มันง่ายมันง่ายนี่ง่ายนะครับง่าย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  ว่าไงคิงไม่ไปไหนอุ้ยอะไรกันเนี่ยอุ้ยผมช้าไป <laughs> ผมช้าไป ผมเร็วไปแล้วผมก็ช้าไปแล้วไอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ย หนึ่ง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 โอ้ไม่ หนึ่ง มีสมาธิเป็นสมาธิเป็นสมาธิหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหนึ่งเอาโอเคครับก็เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมและติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ